เข้าสู่ฤดูฝนก็เป็นอีกหนึ่งฤดูที่เต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ที่มาพร้อมกับสภาพอากาศและความชื้นที่เปลี่ยนไป นำมาซึ่งเชื้อโรคและแบคทีเรียบางชนิดที่ทำให้เกิดโรค ซึ่งทุกคนควรระมัดระวังและดูแลสุขภาพด้วยตัวเองให้ห่างจากโรคดังกล่าว สำหรับโรคที่มักมากับหน้าฝน วันนี้เทศบาลเมืองป่าตองก็ได้รวบรวมมาให้แล้วเช่นกัน 7 โรคที่มักเกิดในฤดูฝน สภาพอากาศและความชื้นที่เปลี่ยนไป นำมาซึ่งเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย ทำให้เกิดโรคได้แก่ 1. ไข้หวัดใหญ่ เกิดจากเชื้อไวรัสสายพันธุ์ไข้หวัดใหญ่ 2. ไข้หวัดธรรมดา เกิดจากเชื้อไวรัสหรือแบคทีเรียที่ปนเปื้อนอยู่ในอากาศ 3. โรคต่อมทอนซิลอักเสบ ติดเชื้อทางระบบหายใจที่เกิดจากไวรัสหรือแบคทีเรีย 4. โรคเยื่อบุตาอักเสบ เกิดจากการติดเชื้อไวรัสทำให้ตาแดงมีน้ำตาไหล 5. โรคอุจจาระร่วงเฉียบพลัน มักเกิดจากการทานอาหารที่ปนเปื้อน 6. โรคไข้เลือดออก มียุงลายเป็นพาหะซึ่งแพร่พันธุ์ได้อย่างรวดเร็วในฤดูนี้ 7. โรคฉี่หนู ติดต่อทางบาดแผลและมีน้ำเป็นตัวนำพา ไม่ควรเดินในน้ำขัง